สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้จะพามาทำเนื้อย่างไม้สิบบาทกันนะครับผมพร้อมเคล็ดลับในการทำน้ำจิ้มแจ่วมะขามเคี่ยวให้ทานเข้ากันดีกับตัวเนื้อย่างของเรานะครับวันนี้จะสอนแบบละเอียดเลยครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะนำไปทำขายสร้างอาชีพนะครับผมไปดูกันเลยครับ จริงๆมีเนื้อหลายส่วนนะครับที่นำมาย่างแล้วอร่อยครับผมนี่ครับเนื้อตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็เป็นเนื้อชายโครงจะติดมันแทรกมันแบบนี้เลยนะครับผมถ้าทำขายหาพวกเศษเนื้อชายโครงมาเสียบไม้ถือว่าดีเลยนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นพวกเนื้อแดงเนื้อสันก็ได้นะครับผมแต่ชิ้นส่วนเนื้อพวกนี้ก็จะมันน้อยผมแนะนำให้ซื้อพวกมันเนื้อมาหั่นชิ้นเสียบสลับกันกับเนื้อหน่อยนะครับนอกจากจะช่วยลดต้นทุนในการขายอีกอย่างคือเนื้อที่เราย่างเสร็จจะไม่แห้งกระด้างด้วยนะครับผมมันเนื้อตัวนี้โลประมาณสามสิบบาทนะครับผมหรือว่าเราจะใช้เป็นพวกเศษเนื้อก็ได้นะครับต้นทุนไม่ค่อยสูงมากนะครับผมบางทีก็จะมีพวกเอ็นพวกพังผืดปนมานิดนึงแต่ก็จะพอมีวิธีทำให้เนื้อนุ่มอยู่นะครับผม พวกเศษเนื้อสวยๆนี่หาซื้อยากครับผม ให้ซื้อพวกเนื้อมาเสียบสลับกันกับมันนี่พอได้อยู่นะครับไม่ต้องหั่นหนามากนะครับหั่นบางประมาณนึงเวลาหมักก็จะได้เข้าเนื้อง่ายเวลาทานจะได้ไม่ค่อยเหนียวด้วยนะครับส่วนมันนี่ไม่ต้องหั่นบางมากนะครับผมนี่ครับหั่นประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้เนื้อชายโครงด้วยนะครับแทรกมันหน่อยนี่ตัวนี้อร่อยมากเลยนะครับผม สูตรที่ผมจะใช้หมักวันนี้ก็เนื้อทั้งหมดประมาณสองกิโลกรัมนะครับจะมีมันประมาณสักเจ็ดขีดส่วนของเนื้อก็จะอยู่ประมาณสักโลสามขีดนะครับผมก็ประมาณกะๆเอาประมาณสองต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรหมักกันเลยครับผม เดี๋ยวเราจะแยกผสมเครื่องให้เข้ากันก่อนนะครับ เครื่องอย่างแรกเป็นกระเทียมประมาณสักสิบกีบนะครับรากผักชีประมาณสัก สี่ห้า ชิ้น หมักเนื้อนี่ไม่ต้องใส่เครื่องสมุนไพรเยอะก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็จะตามด้วยนะครับเป็นพริกไทยประมาณสักหนึ่งช้อนแกงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับหมักเนื้อย่างหมักเนื้อปิ้งนะครับ เม็ดผักชีนำไปคั่วแล้วก็ปั่นหยาบๆนะครับ ปริมาณนี้สามารถใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับผมก็จะประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ช้อนแกงนะครับผม ก็ตามด้วยรสดีเนื้อหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นรสดีหมูก็ได้นะครับหนึ่งช้อนนะครับถ้าทำขายก็แนะนำให้เป็นรสดีเนื้อนะครับผมตามด้วยเป็นน้ำตาลทรายประมาณสักสองช้อนแกงนะครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นซีอิ๊วขาวอันนี้ผมใส่ไปประมาณสักทัพพีครึ่งนะครับผม ถ้าเป็นช้อนแกงก็ประมาณสักหกช้อนนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมเท่าๆกันเลยนะครับทัพพีครึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเป็นน้ำตาลปี๊บอันนี้ผมชั่งเป็นน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับผมผงนัวนี่ตามใจชอบนะครับผมถ้าทำขายก็มีนิดนึงก็ดีครับเพิ่มความนัวนะครับ ตัดด้วยเกลือนิดหน่อยครับ ปลายช้อนแกงนะครับผม เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อของเรานะครับเป็นน้ำมันพืชประมาณสักหนึ่งทัพพีแล้วก็คนเครื่องให้เข้ากันเลยนะครับ เนื้อที่ผมได้มาประมาณนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับถ้าใครอยากให้เนื้อนุ่มหน่อยก็ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ จะเป็นตัวเบกกิ้งโซดาก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นสับปะรดก็ได้ครับผมตัวสับปะรดนี่ย้ำเลยนะครับห้ามใส่เยอะนะครับผมแล้วก็ห้ามหมักนานด้วยครับไม่งั้นเนื้อเขาจะเปื่อยยุ่ยนะครับผมไม่อร่อยนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้ครับสัก สองสาม ชิ้นเล็กแล้วก็ผมจะหมักทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็สามารถนำไปย่างได้เลยนะครับ ถ้าใครจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดาก็ใส่ไปประมาณสักนิดหน่อยนะครับปลายช้อนก็ได้ครับผมถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวรสชาติเนื้อจะเฟื่อนนะครับ อันนี้ผมจะหมักไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวช่วงที่รอเดี๋ยวจะพาไปดูสูตรน้ำจิ้มกันครับผม ส่วนสูตรน้ำจิ้มนี้ผมจะสอนละเอียดนิดนึงเพราะว่ามีหลายๆท่านถามเข้ามาแล้วก็เจอปัญหานะครับผมก่อนที่เราจะทำน้ำจิ้มนี่ต้องชิมเนื้อมะขามก่อนทุกครั้งนะครับมะขามที่เราจะใช้นี่ต้องมีรสชาติเปรี้ยวประมาณนึงเลยนะครับถ้าเปรี้ยวน้อยหรือว่าไม่เปรี้ยวเลยนี่เวลานำมาทำน้ำจิ้มจะไม่อร่อยเลยนะครับผมอย่างถ้ามีพวกเปลือกมะขามหรือว่าเม็ดมะขามอยู่ในเนื้อเยอะนะครับเวลาเรานำไปปั่นแล้วก็ไปต้มนะครับจะทำให้น้ำจิ้มของเราติดขมนะครับผมอันนี้ผมใช้เนื้อมะขามอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับแล้วก็จะใส่น้ำเปล่าไปประมาณสักเจ็ดร้อยกรัมนะครับประมาณเจ็ดต่อหนึ่งนะครับผม อันนี้ถ้าใครทำจำนวนเยอะก็แช่มะขามให้นิ่มประมาณนึงก่อนนะครับค่อยนำไปปั่นจะได้ปั่นง่ายถนอมเครื่องปั่นเราด้วยนะครับผม กรองนิดนึงครับเวลาต้มพวกเศษพวกนี้เดี๋ยวจะทำให้น้ำจิ้มขมนะครับผม เราจะได้เป็นน้ำมะขามประมาณเกือบแปดร้อยกรัมนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งทัพพีแล้วก็บวกหนึ่งส่วนสามทัพพีนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งทัพพีนะครับผม ตัวแปรหลักของน้ำจิ้มอยู่ที่เนื้อมะขามนะครับมะขามผมค่อนข้างเปรี้ยวนะครับผมก็จะใส่พวกน้ำตาลเยอะประมาณนึงแล้วนะครับตัดด้วยเกลือประมาณสักหนึ่งส่วนสามถึงหนึ่งส่วนสี่ทัพพีนะครับผมแล้วก็ตามด้วยผงนัวตามใจชอบนะครับ ถ้ามือใหม่นี่เกลือน้ำตาลอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับผมเราสามารถใส่เพิ่มทีหลังได้ครับเพราะบางทีมะขามเราก็จะเปรี้ยวประมาณนึงไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับนี่ครับให้เราเคี่ยวให้เหนียวประมาณนึงเลยนะครับผมแล้วก็ปิดไฟนะครับเราจะพักให้เย็นค่อยชิมแล้วก็ค่อยปรุงรสเพิ่มทีหลังนะครับผมถ้าเราชิมช่วงร้อนๆนะครับแล้วก็ปรุงรสเพิ่มนะครับผมอาจทำให้น้ำจิ้มเรารสชาติเพี้ยนได้นะครับ ของผมเย็นตัวประมาณนึงแล้วนะครับก็จะใส่ตัวพริกป่นลงไปประมาณสัก สี่ถึงห้า ช้อนได้นะครับผมแล้วแต่เราชอบเลยนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วของผมใส่ไปประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งช้อนนะครับผมเป็นช้อนแกงนะครับมีคนถามเข้ามานะครับตัวข้าวคั่วนี่เตรียมยังไงผมนำไปคั่วกับตัวตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผมคั่วให้ได้ที่แล้วก็นำไปปั่นรวมเลยนะครับก็จะหอมมากเลยนะผมตัวข้าวคั่วอันนี้ชิมดูก่อนนะครับผมถ้าน้ำจิ้มเรายังเปรี้ยวนำอยู่นะครับให้เติมน้ำตาลหรือว่าเกลือสองตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเราเปรี้ยวหวานอยู่แล้วก็ใส่แค่เกลือก็พอครับ สูตรของผมก็จะเพิ่มเปรี้ยวมะนาวนิดนึงเพิ่มกลิ่นหอมของมะนาวนะครับผมใส่แค่ฝาหนึ่งนะครับถ้าใครอยากจะเก็บไว้นานๆนะครับตัวน้ำจิ้มของเราให้แบ่งใส่นะครับผมพวกมะนาวพวกผักนี่ให้ใส่ทีหลังนะครับตัวน้ำจิ้มนี่ถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นดีๆนี่คือเก็บได้เป็นอาทิตย์นะครับขั้นต่ำนะครับผม ผมจะเพิ่มพริกขั่วปั่นหยาบนิดนึงนะครับประมาณสัก สองสาม ช้อนนะครับผมเพิ่มความสวยงามให้กับน้ำจิ้มของเรานะครับ แล้วก็ชีไทยชีฝรั่งให้โรยลงไปเลยครับพอเราใส่พวกมะนาวใส่ผักไปแล้วก็วันสองวันเก็บได้อยู่นะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปเสียบเนื้อย่างกันต่อเลยครับ ผมหมักได้ประมาณสักเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับไม้ที่เราใช้เสียบก็นำไปแช่น้ำก่อนนะครับผมเวลาย่างไม้จะได้ไม่ไหม้นะครับจะใช้เป็นไม้เบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบก็ได้นะครับส่วนตัวผมถ้าย่างเตาถ่านก็จะใช้เป็นเบอร์เก้าเบอร์สิบจะได้ย่างง่ายไม่ร้อนมือนะครับผม นี่ครับผมก็จะเสียบประมาณนี้เสียบมันสลับเนื้อนะครับเวลาย่างเสร็จตัวเนื้อเราจะได้ไม่แห้งกระด้างนะครับผม น้ำหนักของเนื้อที่ผมเสียบก็ไม้หนึ่งก็ประมาณสักห้าสิบกรัมนะครับจะขายสิบบาทสิบสองบาทก็ได้ครับผมจริงๆปริมาณเนื้อที่เสียบนี้เราสามารถกำหนดเองได้เลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเตาถ่านย่างนะครับไฟที่ใช้ย่างนี่ผมแนะนำให้ใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงได้เลยนะครับผมถ้าอ่อนเกินไปเดี๋ยวเนื้อเราจะแห้งกระด้างนะครับเวลาทานเหนียวไม่อร่อยนะครับผม เนื้อสองกิโลกรัมนี้ผมเสียบได้ประมาณสี่สิบแปดไม้นะครับ ต้นทุนเนื้อรวมเครื่องหมักก็อยู่ประมาณเกือบสามร้อยแล้วนะครับผม อาจจะมีค่าถ่านค่าน้ำจิ้มอย่างอื่นด้วยนะครับ ถ้าเสียบประมาณผมถ้าขายสิบบาทก็อาจจะกำไรน้อยนิดนึงครับ ถ้าสิบสองบาทสิบห้าบาทก็พอได้อยู่นะครับผม อันนี้หอมมากนะครับ หอมพวกเนื้อหอมลูกผักชีนะครับผม อาจจะมีรอยไหม้นิดนึงเป็นเรื่องธรรมดาของเนื้อติดมันย่างนะครับ ย่างมาประมาณนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ถ้ามีรอยไหม้หน่อยก็สามารถตัดแต่งออกได้นะครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบทานประมาณนี้ครับ ประมาณสักสิบนาทีหน่อยๆก็ได้แล้วครับ ถ้าใครใช้เนื้อที่มีมันน้อย ช่วงที่ย่างนี้ให้ทาน้ำมันพืชลงไปด้วยนะครับผม เนื้อเราจะได้ไม่แห้งกระด้างแล้วก็เงาสวยด้วยนะครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยแล้วครับผม หอมมากครับสูตรนี้ เราจะทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าจะทานกับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับผม สูตรนี้อร่อยครับผม สามารถนำไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มราดฉ่ำๆบอกได้เลยว่าอร่อยคูณสองเลยครับผม หรือว่าเราจะย่างเนื้อประมาณนึงแล้วก็นำมาราดน้ำจิ้มแล้วก็นำไปย่างซ้ำอีกรอบนะครับ แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม อร่อยเหมือนกันครับ บางคนก็จะเรียกเมนูนี้ว่าเนื้อย่างสวรรค์นะครับผม สวรรค์จริงครับเมนูนี้ โอเคครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผม รสชาติแซ่บไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ